สำหรับเธอคนนี้ค่ะเป็นนางงามคุณผู้ชมคะออกมาเปิดใจเล่าเรื่องราวของความรักทั้งน้ำตาค่ะหลังจากที่เคยโดนแฟนนอกใจแอบไปมีสัมพันธ์กับเพื่อนค่ะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางงามที่ฮอตที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับอิงฟ้าวราหะค่ะ MissGrandThailand 2022 นะคะแล้วก็รองอันดับ1 Miss Grand International 2022 ค่ะล่าสุดอิงฟ้าเนี่ยก็ได้มีการออกมาเปิดใจในรายการ Club Friday Show นะคะพร้อมกับออกมาเล่าถึงประสบการณ์ความรักค่ะที่ โดนแฟนนอกใจแถมไม่พอจับได้ว่าเขามีคนอื่นนะคะแล้วไปมีอะไรกับเพื่อนตัวเองคุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะว่าไม่ได้เจ็บแค่ใจนะคะแต่ว่าโดนทำร้ายร่างกายจนตัวแบบช้ำไปหมดเลยค่ะเธอก็เล่านะคะว่าบอกเลิกเขาเพราะว่าจับได้ว่าเขามีคนอื่นแล้วก็บล็อกเบอร์เขาบล็อกทุกอย่างเลยวันสองวันเท่านั้นแหละแล้วก็เขาก็ไม่ได้ง้อเหมือนเขาจะไปเที่ยวแม้เราจะบล็อกอยู่เราก็คอยไปตามไปส่องไปดูโซเชียลว่าเพื่อนเขาอัปเดตอะไรไหมอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เป็นคนปลดบล็อกเขาเองแล้วโทรหาเขาเลยว่านี่ไม่คิดจะง้อเลยเหรอก็จับได้นะคะว่าเขาไปมีอะไรกับเพื่อนมันมี sense อยู่อย่างหนึ่งคุณผู้ชมคือผู้หญิงมันจะมี sense นิดนึงนะคะเธอบอกว่าผู้หญิงเนี่ยคือจะรู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้คือใครแล้วเขาก็บอกว่าเพื่อนต่างคนต่างเมาก็เลยมี something กันพอได้ยินปุ๊บก็ช็อกเลยค่ะครั้งหนึ่งตอนเขาเมาเนี่ยแล้วเราไปพูดอะไรที่แทงใจดำเขาในตอนนั้นเรื่องความเจ้าชู้นี่แหละเขาก็เลยสติแตกลุกขึ้นมาทำร้ายร่างกายเลยขาข้างนึงเดินกระเพกกระเพกเลยตัวก็ม่วงช้ำเลยทำร้ายจนวิ่งหนีไปอยู่ในห้องน้ำแล้วก็คอยชะโงกดูพอชะโงกไปดูอย่างเงี้ยเขาก็ยิ้มอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็บอกว่ามานอนเถอะไม่ได้ทำอะไรแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยก็ให้อภัยในตอนนั้นนะคะเพราะว่ารักเขาค่ะเธอก็เลยออกมาเปิดใจเรื่องความรักในอดีตนะคะที่เลิกกันเพราะว่านี่แหละจับได้ว่ามีคนอื่นแล้วก็เรียกได้ว่าเจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งใจกันเลยทีเดียวค่ะ